สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับในส่วนของรถ Toyota Cross นะครับ อันนี้จะเป็นรถของลูกค้าเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็คือมีกล้อง 360 องศามาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ลูกค้า จะขอเปลี่ยนจอเป็นจอ Android นะครับ อันนี้จะเป็นเอาเป็นสเปค แรม8 ROM 128 นะครับ อันนี้จะเป็นจอแบบ 2K นะครับ อันนี้แล้วก็ ฟังก์ชันเดิมเนี่ยของรถคันนี้นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ปลั๊กก็จะตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีตัดสายไฟแม้แต่เส้นเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนของกล้อง 360 ก่อนนะครับ อันนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ใส่เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับมุมมองนะครับ ปรับมุมมองกล้องเนี่ยเดิมเนี่ยปกติเราจะปรับที่จอนะครับ อันนี้เราก็สามารถปรับได้อยู่นะครับ อันนี้เราก็มากดที่ปุ่มนะครับ มุมมองด้านหน้านะครับ มุมมองด้านข้างนะครับ รอบคันนะครับ ถ้าเราไม่ดูเราก็กด1ครั้งนะครับ อันนี้ จอจะค่อนข้างใหญ่นะครับที่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ จอเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเดิมนะครับ พวกปุ่มพวงมาลัยก็ใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับ ปุ่มไว้นะครับ แล้วก็ปุ่มยกหูนะครับ ปุ่มถัดไปก็ใช้ได้ครบนะครับ โอเคครับ